สวัสดีครับพี่น้องอืม
สวัสดีครับ
นี่ครับ
นี่คือ หลอกส้มปล่อยนะครับหลอกส้มปล่อยกินกับ
ครับไหน
อ่าส้มปลาจู้ภูเขานะครับอันนี้เป็นส้มปลานะฮะส้มปลาแต่ว่าเอาถ้ามาจากปลาจู้ภูเขาค่ะ นี่ฮะตัวมันจะเป็นอย่างนี้ ปลาจู้ภูเขานะครับตัวแข็งๆอร่อยแล้วก็นี่ก็ อ่อมหอยจุ๊บนะครับอ่า กินแล้วต้น
เออเดี๋ยวนะครับ
เจ้าดีเข้ายังอ่ะ
ฮะ
เจ้าดีครับยังเจ้าดีครับก่อน
นี่ครับ
อืมผมต้นครับ
ครับ
ต้นครับนะ
ทุนครับ
เอออ่ะกินได้ไหมกินได้
เดี๋ยวนะครับ
อืมอันนี้หอยหน่อมะหมดจูบอ่ะ
ฮะ
ต้องหมดจูบ
ไม่เลิก
อะไร
หยุด มิมีกินแล้ว กินปลาชมไม่ได้ มาเขาห้ามเอาปลาส้มเขาบอก ส้มปลาปลาชม <coughs> อืม เอามาที่ฟังที่ใส่ลงเปลือก อืมอร่อยส้ม โคโคใส่หอมใหญ่โคใส่ กระเทียมหยุดเลยนะหยุดเลยนะ
อะไร ใส่ครับ อะไรใส่
อืมดิใส่ใส่เนี่ย หยุด
จะเชี่ยวหน่อย อ่ะ มาเลยไปกันกัน
อืม
ทุกคน
กินกับดอกส้มปล่อยครับ
นี่
หยุดเลยไม่นานเลย
อ่ะ
หมอกอะเอ้ มาเดี๋ยวไม่สิไม่สีเขียว ให้นั่งเดินออกไปนะ พี่น้องออกมา
อืมก็แค่
อืม
ฮะ เข้ม
อร่อยครับ
อร่อย
หยุด หยุด กินแล้วเมื่อกี้เนี้ย
อะไร
อืมกินแล้วเอาเอาเปียกให้เอามา ก้นก้นต่อยก้นพอดี
ว่าอยู่ ว่าอันคุณติดปอง ขนาดนี้นะ
อืม ด้วยเกียรนะมันมีเกียรเอาเปียกเกียรนะ อืม อืม เอามะขาวน้ำหอย เอาอ่ะ
ใครออก
อืม อืม ของเรา อืม เนี่ยปลาหมดสุบสุบให้เนี่ย จุบเปลี่ยนกัน นั่นน่ะ
เอาเด้อ
หวานอ่ะ
รู้ อืม หยุดเลย อืม นี่ปลาหมดสุบให้แล้วเปลี่ยนหน้าบ่
อ่ะ ออก
เปิ้นหือตึงให้น่ะเปิ้นจุบเข้าจุบลังก้นเข้า อืม อร่อย หอม หอมปลาส้ม นี่กินปลาหมดจุบให้น่ะเปียเทมเอาแล้วก็
ยังไงก็ของ
อืม
ว่า
มาพี่ก็ทำกันแล้วกันมาพี่นั่นไม่กินเอี้ยมันน่ะน้องเหนือพูดอะไรไม่
น้ำพริกต้นก็โอ้โอ้ย
อืมเนี่ยน้องเมียเรื่องเมียก็ยาก อืม
ถังหน้า
อืมผัก อืมกินนะส้มเอาเด็กป้อนนะ อืมน้ำสด อืม
อ๋อเหรอ ชื่อ
เอาเอาไฟเปิดให้อืม
เออ
อืม มาขอเจอมีสูงดีเดียวเนาะ
อืม
อ่า มาอ่าวันที่ห้องนะ ก่อนนะเข้ามาละ
ไข่เยี่ยวค่ะ
อืมคือที่คือสองมันเน็ตมา แต่ไม่ทำไทยเยอะก่อน มึงไม่มีเรื่องเดียงมีเรื่องเดียงจะชื่อมั้ย อืมว่าเรากำได้ล่วงอีกน่ะ เมื่อมันเป็นหัง
ปีมัน
ต้องมาเขาอ่ะมีปลาส้ม มาต้องใหม่ มาแล้วต้องใหม่ก็ให้มากินนะ มากินนะ
ตรงไหนก็
เออมาต้องใหม่มากินนะ
อี
จำได้กินแล้วก็ไข่เยี่ยว
เอออย่าหยุด
ง่าย
ไอ้มิมิหยุด
อันนี้
ช่วยเธอน่ะ
ยัง
แม่
ไม่เผากินได้ ชื่อว่าเราชื่อ โคโร ของเจ็บต้องมาเป็นอะไรน่ะ
ชื่อยังหมด โอ้ตอกค่ะ
ตอนไปทางเนี่ย
ลูก
โอเคครับพี่น้องม้วนชีวิตก็ได้ดังแดนก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนครับสำหรับคลิปกินปลาจูเอ่อส้มปลาจูภูเขาแล้วก็ แกงอ่อมหอยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามม้วนชีวิตคนไตต่างแดนนะครับเนาะ แล้วก็รักทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับช่วงนี้มนไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าอินเทอร์เน็ตที่พม่าเขาปิดนะครับมาดูปิดเพราะอะไรไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ
บีบอน ครบตีนั่น ปลาพิน
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เดิน
ฮะ
มาดิค่ะ
คุณคุณครับ
อ่า